สิบโมงสิบห้านะครับ ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Tas Fishing ครับผม ครับวันนี้ผมก็พาพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมมาตกปลาหมายคลองกันอีก หนึ่งคลองครับเป็นคลองดังนะครับผมช่วงนี้เป็นหมายดังเลยครับผมคลองห้าคลองหลวงนะครับผม ก็นานๆจะมีโอกาสและมีเวลาว่างนะครับผมก็วันนี้มาฝนตกตั้งแต่ขับรถมา ตั้งแต่ออกจากบ้านมาเลยครับผม ปล่อยๆมาตอนนี้ก็ปล่อยอยู่ครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับผม ไปครับ ครับ นี่นะครับสภาพหน้าหมาย ฝนปล่อยอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ลงไป ลงเหยื่อไปแล้วนะครับเหยื่อไม้แรก ก็เอามาหกพันครับวันนี้ โอ้น้ำก็แรงนะครับ ตะกั่วก็ไม่ได้เตรียมมานะครับวันนี้ใช้เป็นตะกั่ว เล็กนะครับสี่สิบกรัมก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ นี่ก็สภาพหน้าหมายก็ประมาณนี้ครับ ก็ตรงที่ที่ผมลงวันนี้ก็มีมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ ก็ฝนปล่อยด้วยครับก็เลยเลือกหมายที่มีต้นไม้หน่อยมีร่มหน่อยครับผม เอารถก็จอด ริมถนนเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับผมสภาพหมาย ครับสภาพหน้าหมายก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับหมายคลองห้าครับผม ผมเห็นน้าๆเขาได้ปลานิลกันนะครับ ก็ มารอลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าเราจะ มีแต้มหรือเปล่านะครับผม ครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะรอดแห้วไหมครับผม รอลุ้นครับ ครับตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบนะครับผม ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ยังเงียบอยู่เลยครับผม ฝนก็หยุดแล้วครับตอนนี้ โอ้อากาศปิดนะครับวันนี้ เมื่อกี้คันที่สี่มีอาการครับ ผมก็ลงเหยื่อชุดสองไปแล้วนะครับผม ก็ผมก็ ลองมาตีใกล้ดูสองคันครับผม พอไม้แรกยังเงียบอยู่เลยนะครับผมเมื่อกี้มีมีอาการแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ รอลุ้นครับ ครับตอนนี้ก็สิบโมงสิบห้าครับผม ก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับวันนี้ ก็เมื่อกี้ผมออกไปซื้อขนมปังมาครับพอดีมีน้ามา ตกอยู่ข้างหลังพอดีครับ ก็เลยฝากเบ็ดน้าไว้ครับแล้วก็ไปซื้อขนมปังมาครับ ก็ ก็ลงไปสามคันนะครับขนมปังแล้วก็ลงก้อนหน้าดินสามคันครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะครับผมว่าจะมีแต้มไหมครับวันนี้ รอลุ้นครับ มาแล้วครับผมปลานิลคลองห้าโอ้โหนึกว่าจะแห้วครับวันนี้ สิบโมงสิบห้านะครับ เพิ่งได้แต้มแรกครับวันนี้ <laughs> สุดยอดครับผม กระตุกอยู่นานแล้วนะครับปลากระแยงครับผม แต้มสองครับ เกี่ยวข้างแก้มมาเลยครับ วัดกันไม่ทันครับกำลังกินข้าวอยู่ครับผม ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม อ๋อตอนนี้ก็ เที่ยงสี่สิบนะครับผม ก็สู้เต็มที่แล้วครับผมวันนี้ ผมลงเบ็ดตั้งแต่ หกโมงสี่สิบนะครับผม หกชั่วโมงเต็มครับวันนี้ ต้องบอกว่าเงียบมากนะ เพราะ น้าๆที่อยู่ข้างหลังผมก็ เปลี่ยนมาสามทีมแล้วนะครับผม ทีมละสองชั่วโมงครับผมเงียบนะครับไม่แน่ใจว่าเงียบกันทั้งคลองหรือเปล่านะครับวันนี้ สำหรับหมายคลองห้านะครับผม ก็ ก็เกือบแห้วนะครับวันนี้ก็ได้แค่สองแต้มเองนะครับผม ก็มีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะมาแก้มือครับสำหรับหมายนี้ครับผม ก็หมายดังครับแต่วันนี้เงียบมาก ก็สู้เต็มที่แล้วครับผมวันนี้ ครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานรวมกันครับ นะครับ ผลงานปลารวมเรา สองแต้มนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้เงียบจริงๆไซส์ก็เกือบเกือบสี่นิ้วครับผม ปลานิลครับ ครับหมายธรรมชาตินะครับผมก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตาม รับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม